นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลบวกและผลต่างของกำลังสาม เราทบทวนสูตรกันก่อนนะคะ ซึ่ง เราจะพบว่าถ้าผลบวกกำลังสามหมายถึงถ้าเธอมีตัวหน้ายกกำลังสามเลขอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ยกกำลังสาม ผลบวกก็เอามาบวกกัน แล้วก็มีตัวหลังยกกำลังสามนะคะ มันจะเท่ากับ มันจะแยกตัวประกอบได้เป็นตัวหน้า บวกกับตัวหลัง แล้วอีกวงเล็บหนึ่งที่จะได้ก็คือตัวหน้ายกกำลังสองบวก หน้า คูณกับตัว หลังอ๋อไม่ใช่บวกนะคะ นี่หนึ่ง ตรงเนี้ยที่อยากจะย้ำว่ามันจะต้องเป็นลบนะคะ ลบหน้าหลังแล้วก็บวกด้วยตัวหลังกำลัง สอง ในทำนองเดียวกันถ้าเป็นผลต่างกำลังสามก็คือ มีตัว หน้ากำลังสามลบด้วยตัวหลังยกกำลังสามเราจะแยกตัวประกอบของมันได้เป็น ตัวหน้า ลบตัวหลังนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเป็นผลต่างวงเล็บหน้าสุดนะคะ วงเล็บแรกจะเป็นลบนะคะ แต่วงเล็บ ถ้าเป็นผลบวกนะคะ วงเล็บหน้าก็จะเป็นบวกค่ะ ต่อไปมันก็จะคูณอยู่กับวงเล็บหลังนะคะ ก็คือหน้ายกกำลัง 2แทนที่จะเป็นลบเป็นบวกค่ะ บวกหน้า คูณหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลัง2วงเล็บปิดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1ถ้า เขาให้แยกตัวประกอบ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลัง3บวก8ทำได้ยังไงคะ x ยกกำลัง3บวก8เราก็ต้องแยกให้ออกก่อนว่า x ยกกำลัง3ก็คือ x ยกกำลัง3ทำให้อยู่ในรูปของ ผลบวกกำลัง3ก่อน คิดก่อนว่า8คืออะไร8คือ2คูณ4และ4คือ2คูณ2นะคะ เพราะฉะนั้น8ก็คือ2คูณ2และคูณ2นั่นก็คือ บวกด้วย 2 ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ เราก็จะสามารถแยกตัวประกอบพหุนามกำลัง 3 ได้นะคะ ผลบวกกำลัง 3 โดยใช้สูตรจากข้างบนนะคะ ก็คือจากบรรทัดนี้นั่นเองนะคะ หน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เท่ากับหน้าบวกหลัง คูณอยู่กับหน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2ซึ่งเราก็จะได้ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้หน้าของเราคือตัวอะไรคะ หน้าของเราคือตัว x ค่ะ หลังของเราคืออะไรคะ หลังเลข 2 นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าบวกหลังเราก็จะได้สิ่งที่ตาเราเห็นค่ะ x บวก 2 นี่นะคะ แล้วก็คูณกับวงเล็บหนึ่งอีกวงเล็บหนึ่ง ก็เอาตัวหน้า ซึ่งตอนนี้ตัวหน้าของเราคือ ใหญ่นิดนึงเนาะ x x เพราะฉะนั้นเราก็ตัวหน้าของเราก็เป็น x ค่ะ เป็น x อะไรคะ เป็น x กำลัง2บวกหน้ากับหลัง หน้าก็คือ x หลังก็คือ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บวก x คูณ 2 ก็บวกด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ต้องเป็นอะไรคะ ตรงนี้เครื่องหมายอะไร ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายอะไรคะ ลบนะคะ ก็ต้องลบด้วย 2คูณ x หรือ x คูณ 2 แต่ปกติเราจะเขียนเป็น 2x นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลัง ซึ่งตอนนี้หลังของเราคือเลข 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเลข 2 ของเราก็จะเป็น 2 กำลัง 2 ดังนั้นแยกตัวประกอบของ x กำลัง 3 บวก 8 ก็จะเท่ากับวงเล็บเปิด x บวก 2 คูณอยู่กับ x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 4 นั่นเองนะคะ แบบนี้เราก็เสร็จ 1 ข้อนะคะเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ครูเขียนเป็น number 2 นะคะ แยกตัวประกอบของ x ยกกำลัง 3 บวก 343 ก่อนที่เราจะลงมือทำ เราจะต้องมาคิดดูก่อนว่าอี 343 เนี่ยคือเลขอะไรยกกำลัง 3 ค่อยๆแยกไปนะคะ 7 คูณอะไรคะ 7 คูณ 49 ได้ 343 ซึ่ง 49 คือ 7 คูณอยู่กับ 7 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราทดเลขคิดได้แล้วโอเค ท่องไว้ในใจได้แล้วว่า 343 คือ 7 ยกกำลัง 3 เราก็มาแสดงวิธีทำกันนะคะ มาดูกันว่าวิธีทำจะทำได้ยังไงเนาะ เราก็ copy โจทย์ลงมา x กำลัง 3 บวก 343 ซึ่งมันก็จะเท่ากับ x กำลัง 3 บวก 7 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับวงเล็บหน้าคือ x บวก 7 สิ่งที่ตาเราเห็นนะคะ เราเห็น x บวก 7 อยู่นี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันคือ x บวก 7 ต่อไป ตัวหน้ากำลัง 2 เพราะฉะนั้นก็คือ x ยกกำลัง 2 มายังไงก็ดูตรงนี้นะคะ ลบหน้าคูณหลัง หน้าคืออะไรคะ หน้าคือ x หลังคือ 7 เพราะฉะนั้นเอา 7 คูณ x ได้ 7x นะคะ เอา 7 คูณ x ได้ 7x แต่เป็นลบ 7x เนาะ แล้วก็บวกด้วยตัวหลังเนี่ยค่ะกำลัง 2 เพราะฉะนั้นก็เป็น 7 ยกกำลัง 2 แล้วเราก็เติมวงเล็บปิดนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราหรือตัวประกอบของ x กำลัง 3 บวก 343 ก็คือ x บวก 7 คูณอยู่กับ x กำลัง 2 ลบ 7x และบวกด้วย 7 7 49 เติมวงเล็บปิดแบบนี้นะคะ เสร็จไป ข้อที่ 2 ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 โจทย์บอกว่า 8x ยกกำลัง 3 บวกกับ 64 ค่ะ 8x ยกกำลัง3บวกกับ 64 ตอนนี้เราต้องใช้ความรู้เดิมนิดนึงในเรื่องเลขยกกำลังนะคะ โดยไปคิดก่อนว่า 8 เนี่ยคือเลขอะไรกำลังสองนะคะ เราก็ค่อยๆพิจารณาไปค่ะ 8 เกิดจาก 2 คูณ 4 4 คือ 2 คูณ 2 เพราะฉะนั้น 8 คือ ครูเขียนตรงนี้นะคะ 2 กำลัง 3 เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น 2 กำลัง 3 คูณอยู่กับ x ยกกำลัง 3 ก็คือเทอมนี้นะคะ ถ้าฐานเหมือนกัน ฐานต่างกันคือ 2 กับ x แต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะ เลขชี้กำลัง 3 เราสามารถเอาฐานมาคูณกันก่อนนะคะ ก็คือเอา 2x คูณกันก่อน ใส่วงเล็บด้วยเนาะ แล้วเลขชี้กำลังก็จะกลายเป็นเลข 3 นะคะ แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีทำของเรานะคะ โอ้ ครูลืมอีกตัวหนึ่งเนาะ เราต้องทำ 64 ด้วยนะคะ คิด 64 ก่อน ทำไมต้องคิด 64 เพราะอยู่ตรงนี้นะคะ 64 ก็จะแยกได้เป็น 4 คูณ 16 ใช่ไหมคะ 16 คือ 4 คูณ 4 เพราะฉะนั้น 64 คือ 4 4 ตัวที่ 1 4 ตัวที่ 2 และ 4 ตัวที่ 3 ก็ 4 คูณกัน 3 ตัว มันก็จะได้ 4 ยกกำลัง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงวิธีทำเนาะ เขียนให้เสร็จกัน วิธีทำเราก็จะได้ 8x กำลัง 3 บวก 64 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ จะพอไหมครูขอขยับนิดนึงนะคะ ปึ๊บ ขยับได้ไหม ได้ 64 มาด้วย เอาไงดี เอาใหม่นะคะ ขอวงใหม่ ข้อดีของเทคโนโลยี วิธีทำของครูนะคะ ซ้อนไว้ตรงนี้ได้เนาะ มันก็จะเท่ากับ ขอใหม่ ขอใหม่นะ มันก็จะเท่ากับ 8 ก็คือ 2x ยกกำลัง 3 มาจากตรงไหน มาจากนี่ค่ะ มาจากตรงนี้ที่เราทำไว้นะคะ ก็คือพจน์นี้เนาะ ต่อไป 64 ก็คือ 4 ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นบวกด้วย บวกด้วย 4 ยกกำลัง 3 นะคะ เราก็จะได้วงเล็บที่ 1 เราเห็นอะไรที่เป็นกำลัง 3 ใส่ตรงนั้นก็คือเลขอะไรคะ 2x เนี่ย 2x บวกกับ 4 ค่ะ แล้ววงเล็บที่ 2 คูณกับตัวหน้ายกกำลัง 2 นะคะ ก็จะกลายเป็นเราใส่วงเล็บใหญ่ก่อนเนาะ เพื่อให้ จะได้ไม่งงนะคะ วงเล็บหลังจะเป็นวงเล็บนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 2x นะคะ ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ หน้าก็คือ 2x หลังก็คืออะไรคะ 4 นะคะ ไม่พอเนาะ ครูขอขยับอีกนิดนึงนะคะ ขยับมาตรงนี้เลยเนาะ ล่างนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ลบออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวงง ถ้าลบออกขนาดนี้ขยับขึ้นก็แล้วกัน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้บวกหลังคืออะไร หลังคือเลขอะไรตอนนี้ 4 ก็กลายเป็น 4 ยกกำลัง 2 นะคะ แล้วเราก็ปิดวงเล็บด้วยวงเล็บที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้างหน้าจะเป็น 2x บวก 4 ค่ะ ข้างหลังจะเป็นอะไรคะ อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น 2x ทั้งหมดกำลัง 2 2x ทั้งหมดยกกำลัง 2 โดยสมบัติของการบวกและสมบัติของเลขยกกำลังแล้วนะคะ มันก็คือ 2 กำลัง 2 คูณกับ x กำลัง 2 เพราะฉะนั้นมันเท่ากับ 4x ยกกำลัง 2 นะคะ ตรงนี้ก็เป็น 4x ยกกำลัง 2 ลบ 2 คูณ 4 ได้ 8x แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย 4 กำลัง 2 4 กำลัง 2 ก็คือ 4 คูณกับ 4 ได้ 16 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบของ 8x กำลัง 3 บวก 4 64 นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเนาะ เดี๋ยวครูเพิ่มหน้ากระดาษก่อนนะคะ ขึ้นตรงนี้เลย เมื่อกี้ข้อ 3 ต่อไปข้อ 4 นะคะ ถ้าเรามี number 4 แยกตัวประกอบอะไร แยกตัวประกอบ 27x ยกกำลัง 3 บวก บวก125ได้ไหม ได้เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีทำนะคะ คิดถึง27ก่อน27คือ เราอาจจะใช้ดินสอแอบเขียนไว้นะคะ27ก็คือ3คูณ3 3 3 9 9 3 27เพราะฉะนั้นคือ3กำลัง3 125ก็คือ5 5 25 25 5 125เพราะฉะนั้นได้5กำลัง3เราก็จะได้ว่ามันคือ27 x กำลัง3บวก125มีค่าเท่ากับ3 3มาจากไหน3มาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ x ตัวนี้ก็เป็น3คูณ x ทั้งหมดยกกำลัง3บวก125คือ5กำลัง3เพราะฉะนั้นเราเอา5กำลัง3มาใส่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มีผลบวกกำลัง3แล้ว ซึ่งมันสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 3x นะคะ บวก 5 ใช่ไหมคะ หน้าบวกหลัง แล้วคูณด้วยหน้ากำลัง2เราก็ทำการมาร์กวงเล็บใหญ่ก่อน ก็จะได้3คูณ x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบหน้าซึ่งก็คือ 3x นะคะ หลังก็คือ 5 หลังก็คือ 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคูณด้วย 5 แล้วอย่าลืมบวกด้วยหน้า บวกด้วยหลังยกกำลัง2 หลังก็คือเลขอะไรคะ 5 ยกกำลัง2นะคะ เราก็ทำการปิดวงเล็บใหญ่ ต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวงเล็บข้างหน้านะคะ เหมือนเดิมคือ 3x บวกกับ 5 วงเล็บข้างหลัง 3x ทั้งหมดยกกำลัง2ก็หมายถึง 3 ยกกำลัง2คูณกับ x ยกกำลัง2เพราะฉะนั้น 3 กำลัง2ก็คือ 9x กำลัง2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ 9x กำลัง2ลบ3คูณ5 15x แล้วก็บวกด้วย5คูณ5 25นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปิดวงเล็บ นี่ก็คือคำตอบของโจทย์ที่บอกให้เราแยกตัวประกอบ 27x ยกกำลัง3บวก125นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ยากขึ้นนิดนึงนะคะ ข้อตัวอย่างที่ 5 จงแยกตัวประกอบของ 2x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 3 บวก กับ x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ ข้อนี้เนี่ยมันจะยาก เพราะมันดูซับซ้อน ถ้าเราไม่อยากให้มันซับซ้อน ครูแนะนำดังนี้นะคะว่า เรากำหนดให้ 2x บวก 1 เป็นตัว a ก่อน นะคะ แล้วกำหนดให้ x ลบ 3 เป็นตัว b แล้วเราไปทบทวนสูตรนะคะ a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 ของเราคืออะไร a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 วงเล็บหน้าคือ a บวก b วงเล็บหลังคือ a กำลัง 2 ลบ a คูณ b แล้วก็บวกด้วย b ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ค่อยๆแทนลงไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ ตัว a ของเรานะคะ a ของเราเราให้เป็นอะไรคะ เราก็เติมไปค่ะ วงเล็บเปิด a คือ 2x บวก 1 แล้วก็บวกนี่อันนี้คือบวกนะคะ บวกตัว b ตัว b ของเราให้เป็นสีเขียวเนาะ จะได้ไม่งง แล้วก็บวกตัว b ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาดู b ของเราคืออะไรคะ b คือ x ลบ 3 เราก็เติม บวกวงเล็บ x ลบ 3 เราก็จะได้วงเล็บที่ 1 นะคะ พอมาเป็นวงเล็บที่ 2 เนาะ ก็วงเล็บที่ 2 นะคะ ตัว a ครูแทนด้วยสีแดงเราครูใช้สีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยตัว a กำลัง 2 a ของเราเป็น 2 ดูตรงไหน ดูนี่จำได้ไหมคะ ก็จะได้วงเล็บ a คือ 2x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ลบ a นะคะ ก็คือ 2x บวก 1 แล้วมันคูณอยู่กับ b นี่นะคะ เพราะฉะนั้นวงเล็บเปิด b คืออะไร ตอนนี้ b อยู่นี่คือ x ลบ 3 นะคะ สุดท้ายบวกด้วย b ยกกำลัง 2 นี่ b ยกกำลัง 2 นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันบวกด้วย b ยกกำลัง 2 b คือ x ลบ3เราก็บวกด้วย x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง 2เราก็จะได้วงเล็บหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันติดไปนิดนึงครูขอขยับนะคะ ขยับง่ายนี่คือเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราค่อยๆคิดค่ะ ในวงเล็บนี้นะคะ ในวงเล็บนี้มี 2x บวก1แล้วก็บวกด้วย x ลบ3เพราะฉะนั้นตัวที่มันคู่กันก็คือ 2x กับ x ค่ะ 2x บวก x ก็เป็นใส่วงเล็บเหมือนเดิม 3x นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่มันคู่กันก็คืออะไรคะ 1 กับลบ3 1 กับลบ3เราจะได้ลบ2นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด ต่อไปวงเล็บเปิดเนาะ พจน์นี้ค่ะ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2เอามาจากไหนนะคะ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ เรามาทดกันก่อนนะคะ ดูตรงนี้เนาะ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2มีความหมายว่า 2x บวก1คูณกับ 2x บวก1ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้ากำลัง2หรือ 2x คูณ 2x ก็เป็น 4x ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ บวก 2 หน้าหลังหรือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลจะได้ตัวตรงกลางเนาะ 2x คูณ1เป็น 2x 1คูณ 2x เป็น 2x เพราะฉะนั้น 2x บวก 2x เป็น 4x และสุดท้าย1คูณ1ได้อะไรคะ บวกด้วย1เพราะฉะนั้นก็คือหลังกำลัง2เราก็เขียนลงไปค่ะสำหรับเทอมนี้นะคะ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2เราก็จะได้ 4x กำลัง2บวก 4x บวก1นะคะ ใส่วงเล็บด้วย ลบด้วย2ตัวนี้คิดยังไง ครูลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ 2x บวก 1 คูณกับ x ลบ 3 อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในวงเล็บใหญ่นะคะ มันก็จะได้ 2x คูณ x ก็เป็น 2x กำลัง 2 2x คูณลบ 3 เป็นเท่าไหร่คะ 2 3 6 เป็นลบ 6x 1 คูณ x เป็นบวก x และ 1 คูณลบ 3 เป็นลบ 3 สุดท้ายมันจะได้ 2x กำลัง 2 ลบ 6 ลบ 5x เนาะ เพราะลบ 6x เพราะลบ 6x บวก x ก็เหลือลบ 5x แล้วก็ลบออกด้วย 3 เพราะฉะนั้นจะอยู่ในวงเล็บอยู่นะคะ คือ เป็นวงเล็บสีน้ำเงินเนาะ ตรงนี้ก็เอามาแทนในวงเล็บค่ะ ก็จะได้ 2x ลบ 5x ลบ 3 แล้วก็บวกด้วยตัวนี้นะคะ ได้อะไร เราไปคิดก่อน ลบนี้ออกก่อนนะคะ x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าจะใช้สูตรก็คือหน้ากำลังสอง x กำลังสอง ลบ 2 หน้าหลัง 2 คูณหน้าคือ x หลังคือ 3 และบวกด้วยหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น x กำลังสองลบ 6x บวก 9 เราก็เอาไปเติมตรงนี้ก็จะได้ x กำลังสองลบ 6x บวก 9 นั่นเองนะคะ ต่อไป เราก็ทำการ combine ค่ะ เราก็ทำการรวมทั้งหมดเนาะ เราจะได้อะไรคะ วงเล็บหน้าสุด 3x ลบ 2 วงเล็บนี้จะเหลืออะไร 4x กำลังสองบวก 4x กำลังสองบวก 4x บวก 1 ตรงนี้ค่ะมีเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายในวงเล็บจะเปลี่ยนไป ตรงนี้ต้องเป็น x กำลังสอง ครูลืมไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบ 2x กำลังสองบวก ตรงนี้นะคะ ลบนี้กับลบนี้ก็จะกลายเป็นบวก 5x และบวก ลบ ลบก็กลายเป็นบวก 3 บวก x กำลังสองลบ 6x บวก 9 วงเล็บปิด แล้วก็ทำการรวมเทอม วงเล็บแรกจะได้ 3x ลบ 2 คูณอยู่กับ ในวงเล็บนะคะ 4x กำลังสองลบ 2x กำลังสองและบวก x กำลังสองก็จะได้เป็น 4 ลบ 2 บวก 1 ก็เป็น 3x กำลังสองนะคะ แล้วก็จะหาเทอมต่อไปก็จะมีบวก 4x อุ๊ย ตรงนี้อะไรครูหาย ตรงนี้เกินมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี 4x บวก 5x ลบ 6x 4 บวก 5 เป็น 9 เนาะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 ก็จะเป็นลบ หรือบวก 4 9 บวก 3x นะคะ แล้วก็จะไปบวกด้วยสุดท้ายของมันคืออะไรคะ constant ตัวที่เป็นค่าคงที่ 1 3 และ 9 1 บวก 3 บวก 9 ได้ บวกด้วย 13 นะคะ อันนี้ก็คือตัวประกอบของโจทย์ของเราคืออะไรคะ 2x บวก 1 ยกกำลัง 3 บวกด้วย x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 แบบนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ลบออกเนาะ นี่ก็คือทั้งหมดของตัวอย่าง